มันโดน nerf เจ็บอยู่นะ เล่นยากอะเออรอนนะ เล่นพวกลิปปงลิโป้ดีกว่า อ้าว เฮ้ย เฮ้ย มีซีเรียส ใช่วะ ใช่คนดูผมปะวะ ไม่น่าใช่วะ ลิเลีย DVG ตัวหาลั่นเนี่ย อะไรเนี่ย กดเจอได้ไงวะเนี่ย กด5เปิดกล้องหน่อยได้ไหมครับ ต้องรอก่อน มันเปิดกล้องคนดูมันก็เท่าเดิม ผมก็ขี้เกียจเปิดว่ะ จริงนะ มันไม่ได้ช่วยเพิ่มเลยอะจริง คือแบบไม่ได้ช่วยเพิ่มอะไรสักอย่างเลย นะ ไปดีกว่า โลมดีกว่า โลมดีกว่านะครับผม เปิดเลยคนดูเพิ่มเชื่อผม เคยแล้ว มันไม่เพิ่มหรอก FC อีกแล้ว วูบ
ไอ้เหี้ย
มาได้ไงเนี่ย ไอ้กด5แล้วยังจะเจอ FC ได้ไงเนี่ย
Hit the nail on the head.
เจอได้ไงวะ คือกูเจอได้ไงวะ ผมเจอได้ไงเนี่ย ผมงงมากเลย
เอ็มนี่เนี่ย
อะไร ได้ยิน ทุบแม่งเลยเย็ดโด กูเจ็บเอง เอาละ ไปเลย เลส
When there's a hammer, there's a way.
โชคดีเพื่อน โชคดี มัน skill ไปแล้ววะ จะได้ไหมเนี่ย ได้ ถอยก่อน ถอยก่อน เผื่อเกิดความตื่นเต้น ไอ้เหี้ยวันเดอร์ป่า เหี้ยมันจะบุกปะวะ ไม่น่าบุก โอเค ไม่บุก จะฟาร์มตัวนี้วะ
โหนอน
อะไร ได้ยิน โอเค เราเคลียร์กลางได้เพราะว่า ป่าขึ้นบนไปแล้ว
An enemy has been defeated.
หนอนกูไม่ได้ยินเสียงมึงเลยว่ะไอ้เหี้ย
ฮัลโหล นะกูเปิดปิดไมค์หมดแล้วเนี่ย
เปิดไมค์ปะเนี่ย
เปิดปิดแล้ว ได้ยินยัง มีเลส มาได้ใช่ มีปิดป้อม มีปิดป้อม
An enemy has been defeated.
ปิดไปแล้วด้วยกู
Shattering blow!
ได้ยินยัง ฮะ นิ่ง พี่กูนิ่ง ยังไม่มีใครตอบกูด้วย
My weapons are
บูมันขึ้นอ่ะ เฮ้ย
An ally has been defeated.
ร้านหมดอ่ะ
You have defeated an enemy.
ปีปีปีโชคดีวะเพื่อน เชี่ยเฮ้ยเฮียไม่ต้องตอบ
Shut down.
เนี่ย เชี่ยเอ้ย
Have been defeated.
เห็นสองคนเดี๋ยวเอามือถือสองเครื่องเข้ามาดูใช่เหรอ หาเกินอย่า
An ally has been defeated.
จะเอามาทำไมเนี่ย รู้สึกยังไงที่ต้องรวมให้ DVG ครับ รู้สึกหาลั่น ผมว่าผมออกไอ้นี่ดีกว่า
An ally has been defeated.
ไอเทมนี่ดีกว่า
An enemy has been defeated.
ไม่ตอบโจทย์ เฮ้ย กูไม่ได้ออกล้างวะ ผมมีบินด้วย เนาะว้าว ได้ข่าวว่าว้าว
An enemy has been defeated.
ปิดป้อมอีสปอร์ต กูลืมไปว่ากูมีปิดป้อม
Defeated an enemy.
วัดกูหน่อย อยากได้สแต็ก อยากได้สแต็ก สายป่วน สายป่วน ไม่ตายวะ ไม่มีปิดป้อมวะ
Enemy has been defeated.
หัวพอเหอะ โชคดี โชคดี กูดลักและกูดบายของเพื่อน
An ally has been defeated.
กูดลักและกูดบาย เหี้ยเอ้ย พ่อกูมา
You have been defeated.
เอาระเบิดมาด้วย ผมว่าผมต้องออกอันนี้ดีกว่า ผมออกล้างดีกว่านะ ไม่ค่อยคุ้มเลยออกอันเนี้ย ผมออกล้างให้เพื่อนดีกว่า ช่างแม่งแล้วกัน ได้ยินไหมเนี่ยเพ่ ดู stream กูอยู่ไหมเนี่ย น่าจะไม่ได้ยิน แม่งต้องรีเกมกูว่า
Ultimate.
เกมแม่งกระโปเกิน เฮ้ยจะ5 ทีนี่มา โชคดีเพื่อนไวโอ โชคดี เฮ้ยกูมีปิดป้อม กูมีปิดป้อม ปิดป้อมแล้ว เหี้ยเออแตกมั้ยเนี่ย แตก โอเค อิ๊ว
Onslaught.
ยิ้วเลย
Why did I forget to pack pants? Your team has destroyed a tower.
ไม่มีอะไรวะ เล่นอย่างกับเล่นปลากู นี่ไงอาร่า นักล่าช็อตในตำนาน
Enemy.
ไม่มีปิดบอมวะแต่กูว่าน่าจะพอไหวกูแทงมา โอ้ยกูไม่ไหวแล้ววะ โอเค เทพซาพี่ พอก่อนไหม ตกเครื่องได้ข่าวว่าเพื่อนมันตกเครื่องเฮ้ยไม่ได้ตกนี่ว่า โอ้หลอกให้ตกเครื่องเฉยโอ้ย หลอกกูเฉย
Bloodbath.
นึกว่าตกเครื่อง ไม่เป็นไรกูไม่ขอแล้วไอสัตว์ ฟังสตรีมมาแล้วกัน มึงพูดผ่านในเกมมาหน่อยพี่ดู stream มึงอยู่ไหมเนี่ย ไม่ดูใช่ไหมเค เฮ้ยเฮียป่ากูแบกอะ มามีปิดป้อม นะครับถ้ามันโผล่สองเลนก็คือเราได้กลางนะ มันโผล่วะโผล่เลนล่าง ได้กลางแม่ง ปิดป้อมแล้ว
Your team has destroyed a tower.
โอเค ทุบหน้าตีดิ ทุบหน้าหน่อย กูว่างกูว่าง
Shut down.
กูว่างกูว่าง กูว่างมากกูแบบว่าง
An ally has been defeated.
มันทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย ตามมาตามมา ตามมาเลย วันเดอร์มันอึดว่ะ ไม่ทัน
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
มีปิดป้อมโอเค
You have defeated
หาช็อตยักษ์กูอะ
Keep an eye on Slayer.
โอ้โหเฮ้ยเอ้ย โอ้โห
You have
ตายเลยวะ
defeated.
โอ้โห ไม่ตอบโจทย์ คิด ไปเดี๋ยวเจอทอยกู รู้กัน เดี๋ยวรู้ ไป มีปิดป้อมนะ โอ้โหเข้าไม่ได้ไป เปิดพุ่มดีกว่า เปิดพุ่ม L ไม่เอาละ รอได้ล่างดีกว่าไหม หรือไม่ดี นะมันเยอะเกินว่ะ เยอะเกินถอยดีกว่าไหม เดี๋ยวเอาเลยเหรอ กดล้างมาแล้ววะ
Ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้ยมันดีดวะ ไม่ตอบโจทย์แล้วไอ้เหี้ยโยนนะไอ้สัส
You have been defeated.
พี่มึงไม่ตีป้อมไปทีนึงวะ
Your tower has been destroyed.
เอ ไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรครับเนี่ย
An ally tower has been destroyed.
เอ ไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรครับเนี่ย
An ally has been defeated.
ป๊าบเก็บงานยับเลย
An enemy has been defeated.
บวกกันยับ ตื้อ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 
Double kill. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ห้องห้าวะ เปิดห้องห้านี่ว่ะตื้อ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  ไปไหนดี ของก็ไม่มี ว่าง กูว่าง สำรวจโลกครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวัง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 มันอยู่ไหนไม่รู้ หายหมด ยืนแอคก่อน ยืนแอค อ๋ออันตีไปแล้ว บินแล้วว่ะ ไป
An ally has been defeated.
นัก last shot ในตำนานโอ้โหอึดตายยาก โอ้โหอึดเกิน วันเดอร์แม่งอึด ต้องมีถอยก่อนวะ ไม่ตอบโจทย์ ไม่ตอบโจทย์ ไม่มีล้างเลยวะ อย่าโยนชัดเลยโยนเลยโยนของจริงแล้วตอนนี้ มีล้างพอดี <laughs> last shot กระหน่ำเลย กดยอมแพ้ด้วยไอ้สัตว์ เหี้ย
An ally has been defeated.
พี่กูวูบ แทงนะแทงนะ คำรามยัดโดคำราม เอ้ยยังไง ไอเทมอะไรดีวะ เกาะท้อนตามสเต็ป ตามคอนเซปต์
An ally has been defeated.
ข้างล่างอะไรยาก
My weapons are forged in blood.
เน็ต เทปซ่า หิวแท้งเหรอหิวแท้งเฮียเดี๋ยว หิวแท้งไงเฮีย หิวแท้ง ไอ้สัตว์ หิวแท้งเหรอ หิวแท้งหิวแท้ง เดินเล่นตำแหน่งเดินเล่น ตำแหน่งเดินเล่นกูเจ็บชิบหายเลยวะ เบาเบาก่อนเบาก่อนเบาก่อน พ่อมาแล้ววะ มาแล้ว รูปไอสัตว์ DVG กูแบบหาจัด
Your team has destroyed
DVG กูแบบหาลั่น
An ally has been defeated.
ไอสัตว์เอ้ย ควย DVG กูหาลั่นอีกแล้ว เหี้ยละ ไปละไอ้เหี้ย ไม่
Shut down.
ต้องลองมาเล่นคีล่าแล้วล่ะโอ้โห ยังไม่เคยเห็นยังไม่เห็นใครเล่นเลยคีล่ารู้สึกยังไงที่ต้องโลไม่ดีจี <laughs> สบาย มีผมถ้าแบบไม่มีใครหลอยป้อม ไอ้ที่ DVG กูแบบดีไหม16ไอสัตว์ DVG กู คงคอนเซปต์จริงๆ เฮ้ย ที่เออรอดมันคลั่งกันแล้วอ่ะ ได้บัฟมังกรด้วย
Your tower has been destroyed.
มีเกาะสะท้อนอยู่
Your tower has been destroyed.
โอ้โหเกาะสะท้อนกู
You have been defeated.
แห้งว่ะ Shit เฮ้ย ผมตายอยู่อ่ะ เพื่อ หายวะ
Ally has been defeated.
ไม่ตอบโจทย์
Enemy
เออ โวบ
Enemy double kill.
เฮ้ยกูมีปิดป้อมด้วยว่ะแม่งเอ้ยลืม เข้าสองทาง
Your tower has been destroyed. Shut down.
บ้านแตกกันนี่หว่า ไอ้เหี้ย แตก ผมรีเกมแป๊บได้ไหมเสียงแม่งไม่ออกรีเกมแป๊บ รีเกมแป๊บเสียงแม่งไม่ออก